วัดท่าทราย ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วันนี้มาทอดกฐินที่วัดท่าทรายครับ วัดท่าทราย วัดท่าทรายนครนายก
ทุกท่านนะครับก็ เมื่อทุกท่านเรียนเสร็จแล้วก็เข้ามานั่งนะครับ เข้ามา เอานี้ด้วยใช่ไหมโอเค ท่านอันนี้เอามาของท่านเองใช่ไหม โมทนาสาธุโมทนาสาธุท่านรับกลับบ้าน ท่านรับกลับบ้านไปเลยโมทนาสาธุขอให้รวยรวยเฮงเฮง ประสบความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาสาธุครับ
นครนายก
ได้วางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องหาอะไรมาวางเดี๋ยวเพราะว่า ตอนนี้นะครับทุกท่าน นะครับเข้ามานั่งกันให้พร้อม นะครับเข้ามานั่งกันพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะได้ประชาสัมพันธ์ขั้นตอน
ป่านครนายก
นะครับแต่ละขั้นตอนนั้น เก้าอี้ทุกตัวนั่งได้หมด นะครับทุกตัวเข้ามานั่งได้เลยด้านนี้ยังมี เก้าอี้ไม่พอเดี๋ยวจะได้เอาเก้าอี้เข้า
ป่านครนายก
มาตั้งไว้ก่อน
ท่าทราย
ตรงด้านนี้พุ่มอย่ามาวางคณะกรรมการไปไหนหมดจ๊ะ พุ่มตรงนี้อย่าวางจุดเทียนธูปไม่ได้แล้ว พุ่มอย่ามาวางให้ถือไว้แล้วจ๊ะพุ่มให้ถือไว้ เอาพุ่มไปถือไว้เอาพุ่มไปถือไว้ เอาพุ่มไปถือไว้ก่อนลืมมองไป นะเอาพุ่มกลับไปถือ อันนี้ของท่านเองใช่ไหมเอาไปถือไว้ทั้งหมดเลย ถือไว้เลย ผ้าไตรนะครับของใครที่มาวางไว้นะครับผ้าไตรของใครที่มาวางไว้ คณะกรรมการมาหาผมหน่อย ด้านในพูดไปหมดแล้ว เข้ามาข้างในกันหน่อยเดี๋ยวผมจะเพราะว่าพุ่มมานี้ แล้วครับต้องให้เขาถือให้หมด ไม่ต้องนำพุ่มมาวางแล้วครับให้ถือไว้กับตัวเอง นะเอาถือไว้กับตัวเองใครเอาพุ่มมาวางมารับไป ใครนำพุ่มมาวางมารับไปผมจะประกอบพิธีตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะที่จุดธูปจุดเทียนผมไม่มีแล้ว พุ่มตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาไปก่อน ผ้าไตรด้วยนะครับผ้าไตรใครเอาผ้าไตรมาก็ไปถือไว้ เอาขึ้นไปวางบนก่อนอันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของเราป่ะ เดี๋ยวไม่พอเก้าอี้เข้ามา สำหรับ พุ่มแล้วครับท่านใดมีพุ่มอยู่ ที่เอาพุ่มมาวางไว้ตรงนี้นะครับพร้อมด้วยผ้าไตรนะครับมีผ้าไตรอีก2ผืนด้วยกัน ไม่ทราบว่าผ้าไตรของใคร ไม่ทราบว่าผ้าไตรของใครเอ่ย ที่มาวางไว้ตรงนี้2ชุด เดี๋ยวไม่มีผ้าไตรถวายนะ เดี๋ยวไม่มีผ้าไตรถวายนะมารับพุ่มไปจ้า รับพุ่มและผ้าไตรไป ผมลืมหันกลับมามองหันกลับมามองจริงเต็มแล้ว เดี๋ยวจะเคลียร์ด้านนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีวิธีการจุดเทียนธูปตรงนี้ ผ้าไตรนะครับใครที่มาวางไว้ตรงนี้พร้อมทั้งพุ่ม
วัดท่าทรายตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนครนายก วันนี้วันทอดกฐิน
กรรมการเดี๋ยวขอกรรมการนำเก้าอี้เข้ามาสัก2ชุด3เข้ามาหลายๆชุดหน่อย ไม่มีที่นั่ง นะครับที่นั่งเต็ม
ผ้าป่าสามัคคี ทอดกฐินครับวันนี้ที่วัดท่าทราย
เก้าอี้ด้านในไม่พอ
ตำบล
แล้วครับเก้าอี้ด้านในไม่พอ
ท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เดี๋ยวเก้าอี้ด้านในไม่พอ ใครสามารถที่จะยกเก้าอี้ได้ นะเก้าอี้ด้านในไม่พอยังขาดอีกเยอะเลย อ๋อเก้าอี้ด้านนี้มีหลายตัว น่าจะมีหลายตัว เข้าไปนั่งตรงนู้นก่อน อันนี้ครอบครัวครับ ครอบครัวบุตรจินดา นะครับครอบครัวบุตรจินดายังอยู่ไม่เอ่ยมือก็มารับพุ่มไปด้วย ครอบครัวบุตรจินดา มาพุ่มมาวางไว้มารับไปก่อน พุ่มแล้วครับพุ่มทุกพุ่มแล้วครับให้ท่านถือไว้ อยู่กับตัวของท่าน ถ้ามีธุระไม่เป็นไรเนาะมาบอกกล่าวกันไม่เป็นไรถือว่าท่านได้ร่วมโมทนา แต่ถ้าท่านอยู่ก็อยากถ้าเป็นไปได้ อยากให้ท่านทำด้วยตัวของท่านเอง
ทอดกฐิน การผ้าป่าตอนเช้า
เฮ้ยเจ้าของต้องไปถือเข้าไปไว้ ถือเข้าไปข้างใน
โรงทาน
ตอนนี้ก็ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ยังมีเวลาเหลืออยู่ท่านใดที่ เก้าอี้เดี๋ยวเข้ามาข้างในมาข้างหน้าเลยเก้าอี้ เอาเก้าอี้เอามาข้างหน้าเลย ทุกท่านเชิญครับที่อยู่ข้างนอก ที่อยู่ด้านนอกนะครับเข้ามานั่งด้านในได้มีเก้าอี้เข้ามาแล้ว เอามาตั้งข้างหน้าเลย เอามาตั้งด้านหน้าเลยด้านหลังเต็ม ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเก้าอี้ทางวัดนั้นพอดี บ้านงานเขามีงานเขาเอาไปบ้างนะก็เหลือเท่าที่เหลือ นะครับก็มีเท่าที่เหลือ นะ ก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ เราก็จัดเตรียมไว้กับว่าพอ แต่ทีนี้ว่าเก้าอี้มันหมด เอาเข้ามาด้านหน้าเลยเก้าอี้มาด้านหน้าเลยจ้ะ ช่องกา10 นาฬิกา 10:30 น.แล้วครับจะเริ่มพิธี ทอดผ้ากฐิน